สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ทุ่มสุดตัวปาร์คยูชอนลงใต้พร้อมเปิ้ลนาครช่วยพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ยังมีสถานการณ์น้ำท่วมขังใน5จังหวัดได้แก่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงและสงขลาคลี่คลายแล้วกว่า6จังหวัดได้แก่กระบี่ชุมพรสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสโดยทั้งหมดมีผู้เสียชีวิตรวมแล้วกว่า30รายล่าสุดเปิ้ลนาครก็ได้เดินทางไปยังภาคใต้เพื่อเตรียมช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนและได้รับผลกระทบแต่ที่พิเศษไปกว่านั้นงานนี้ได้นักร้องหนุ่มจากแดนกิมจิปาร์คยูชอนได้เดินทางไปด้วยโดยเปิ้ลนาครเผยว่าการเดินทางลงมาช่วยน้ำท่วมในครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของออก้าผู้ซึ่งเกิดมาในวันที่มีน้ำท่วมครั้งใหญ่ในประเทศไทยเมื่อ9ปีที่แล้วมันกลายเป็นหน้าที่ของเด็กชายนักราไปเสียแล้วแต่การมาครั้งนี้ไม่ได้มาแค่ก้ากับป้าเท่านั้นยังมีพี่ชายคนใหม่ของออก้าพี่ยูชอนจากเกาหลีเพื่อนใหม่ของป้าที่บังเอิญมาเจอกันที่ร้านใหม่ของพวกเรา Sail to the Moon by นาครยูชอนชอบก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเรามากคุยไปคุยมาเราบอกประเทศไทยตอนนี้น้ำท่วมหนักมากเรากำลังจะไปช่วยน้ำท่วมกันพี่ยูชอนออกปากอาสาขอมาด้วยแบบไม่ลังเลเพื่อนพี่ยูชอนบอกพี่ยูชอนชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วพี่ยูชอนอาจนึกไม่ออกว่าความยากลำบากของคนไทยในวิกฤตแบบนี้มันสาหัสแค่ไหนพี่ยูชอนกำลังจะได้เห็นเวลาที่คนไทยไม่ทิ้งกัน #ยูชอน #น้ำท่วม2020 #สุราษฎร์ธานี #เวียดเจ็ตแอร์ #คนไทยไม่ทิ้งกันอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอชื่นชมในความมีน้ำใจของเปิ้ลนาครและครอบครัวรวมถึงปาร์คยูชอนด้วยนะครับที่ได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ